ว่าที่โฉฝูในอนาคตจะขอจดจำชื่อของเจ้าเด็กโง่คนนี้ไว้ให้ขึ้นใจตอนนี้เขากลับมาเกิดใหม่ในร่างเดิมเมื่อสามสิบปีที่แล้วซึ่งในตอนนั้นเขาเป็นเพียงบัณฑิตยากจนไม่มีเงินและไร้อำนาจใดจึงทำได้เพียงปล่อยให้ผู้อื่นรังแกความรู้สึกนี้ช่างน่าอัปยศเหลือเกิน ขณะที่บัณฑิตหน้าหวานกำลังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโมโหอยู่นั้นหลินเว่ยเว่ยก็เช็ดแผลที่หลังศีรษะของเขาจนสะอาดหมดจดโชคดีที่บาดแผลไม่ลึกมากเลือดจึงค่อยๆหยุดไหล เขายังมีรอยแผลอยู่ตรงหน้าผากใบหน้าที่หวานเสียยิ่งกว่าสตรีบัดนี้มีรอยฟกช้ำน้อยใหญ่ทั่วใบหน้าหลินเว่ยเว่ยจึงอดสงสารมิได้จึงตั้งใจจะช่วยเช็ดคราบเลือดให้เขา เจียงโม่หานตกตะลึงเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เปียกชุ่มมาเช็ดหน้าของตนอย่างโมโห ตรงนี้ยังเช็ดไม่สะอาดเลยหลินเว่ยเว่ยจ้องใบหน้าของอีกฝ่ายไม่ให้คลาดสายตาเลยสักจุด เจียงโม่หานปัดมือนางออกจากนั้นก็ถลึงตามองแล้วออกแรงเช็ดบริเวณที่นางเน้นย้ำจนแก้มปรากฏรอยแดงขึ้นมา หลินเว่ยเว่ยมุ้ยปากบุรุษหนุ่มหน้าหวานทำหน้าโมโหแล้วเหมือนลูกหมาป่ายิ่งนัก เจียงโม่หานรู้ดีถึงพลังอำนาจแห่งการคุกคามที่สะท้อนออกจากแววตาของตนไม่ว่าเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยหรือทหารนายใดก็ตามที่มีความขลาดก็มักตกใจกลัวจนหมดสติไปเป็นแถวแต่เจ้าเด็กโง่ที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับมีอารมณ์มาหัวเราะ สรุปแล้วนางเป็นคนกล้าหรือคนบ้ากันแน่ เจ้าไม่กลัวข้าเลยหรือเจียงโม่หานอดถามมิได้ หลินเว่ยเว่ยได้ยินเช่นนั้นก็ย้อนถามด้วยความประหลาดใจแล้วเหตุใดข้าต้องกลัวเจ้าด้วยหรือเพราะหน้าตาของเจ้ารูปงามเกินไปเจ้าดูสิเจ้ายังสูงไม่เท่าข้าเลย อีกทั้งไม่มีรูปร่างที่แข็งแกร่งเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังเหมือนข้าที่แค่ใช้นิ้วสะกิดเจ้าก็เซแล้วต้องเป็นเจ้าต่างหากที่กลัวข้าถึงจะถูก นางยื่นมือมาดันเขาจริงเจียงโม่หานถูกนางใช้นิ้วดันที่บ่าจนเขาอ่อนเซไปเล็กน้อยหากไม่ได้หลินเว่ยเว่ยเดินเข้ามาประคองไว้ได้ทันป่านนี้เขาคงล้มหงายหลังไปแล้ว เจียงโม่หานคิดในใจเจ้าเด็กโง่เจ้ารอข้าก่อนเถิดเจียงโม่หานเขียนชื่อนางลงบัญชีแค้นไว้แล้ว เอาล่ะเลิกโมโหได้แล้วหลินเว่ยเว่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงคล้ายกำลังปลอบเด็กน้อยให้เป็นเด็กดีดูสภาพเจ้าตอนนี้ด้วยคิดว่ายังกลับไปที่สำนักศึกษาไหวหรือเจ้าอยากให้ข้าไปที่สำนักศึกษาเพื่อช่วยสั่งสอนคนที่ทำร้ายร่างกายเจ้าหรือไม่ ข้าเป็นถึงโฉฝูซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของคนเพียงคนเดียวแต่อยู่เหนือผู้คนนับหมื่นเหตุใดต้องให้เด็กอ้วนเยี่ยงเจ้ามาคอยสั่งสอนด้วย เจียงโม่หานคิดได้เช่นนั้นก็กล่าวอย่างเย็นชากลับหมู่บ้าน รับทราบหลินเว่ยเว่ยมองเขาด้วยสีหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเดินเองไหวหรือไม่ให้ข้าช่วยแบกเจ้าดีหรือไม่ ไม่จำเป็นเจียงโม่หานกัดฟันพูดทีละคำ ไม่อยากให้ข้าแบกก็บอกดีๆได้นี่เหตุใดต้องทำกระฟัดกระเฟียดโมโหด้วยเหตุใดบัณฑิตหนุ่มจอมหยิ่งถึงได้กลายเป็นบัณฑิตน้อยเจ้าอารมณ์ไปเสียได้ไม่รู้ว่าข้าไปทำให้เขาโมโหได้เช่นไรน่าปวดหัวเสียจริง